ประวัติวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาหมายถึงการบูชาในวันเพ็ญเดือน 3 เนื่องในโอกาสคล้ายวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระภิกษุจำนวน 1,250 รูป ความสำคัญของวันมาฆบูชา วันมาฆบูชาเป็นวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 3 มีเหตุการณ์อัศจรรย์ที่ พระสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้าจำนวน 1,250 รูป มาเฝ้าพระพุทธเจ้าณวัดเวฬุวันเมืองราชคฤห์แคว้นมคธโดยมิได้นัดหมายกัน พระสงฆ์ทั้งหมดเป็นพระอรหันต์ผู้ได้อภิญญาหกและ เป็นผู้ที่ได้รับการอุปสมบทโดยตรงจากพระพุทธเจ้า ในวันนี้พระพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ดังนี้ พระคาถาโอวาทปาติโมกข์ สัพพปาปัสสะอกรณัง การไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสุปสัมปทา การทำกุศลให้ถึงพร้อม สจิตตปริโยทปนัง การชำระจิตของตนให้ขาวรอบ เอตังพุทธนาสาสนัง ธรรมสามอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขันตีปรมังตโปติติขา ขันติคือความอดกลั้นเป็นธรรมเครื่องเผากิเลสอย่างยิ่ง นิพพานังปรมังวัฏันติพุทธา ผู้รู้ทั้งหลายกล่าวพระนิพพานว่าเป็นธรรมอันยิ่ง นะหิปัพพชิโตปรุปคาติ ผู้กำจัดสัตว์อื่นอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นบรรพชิตเลย สมโนโหติปรังวิเหทยันโต ผู้ทำสัตว์อื่นให้ลำบากอยู่ไม่ชื่อว่าเป็นสมณะเลย อนุปวาโทอนุปคาโต การไม่พูดร้าย การไม่ทำร้าย ปาติโมกเขจะสังวโร การสำรวมในปาติโมกข์ มัตตัญญุตาจะภัตตสมิง ความเป็นผู้รู้ประมาณในการบริโภค ปันตันจะสยนาสนัง การนอนการนั่งในที่อันสงัด อธิจิตเตจะอายุโค ความหมั่นประกอบในการทำจิตให้ยิ่ง เอตังพุทธนาสาสนัง ธรรมหกอย่างนี้เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย